สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีตอนสองทุ่มครึ่ง ตอนนี้สองทุ่มครึ่งแล้วจ้ะพี่น้องพอดีหนูเพิ่งไปบ้านหมู่มากำลังที่ย่างกลับบ้านจ้ะ ก็เลยอัดคลิปวิดีโอให้น้องเบิ่งตอนนี้สองทุ่มครึ่งนะจ๊ะเบิ่ง นี่สองทุ่มครึ่ง จ้ะ ก็เลยมาทักทายก่อนนอน พอดีไปบ้านพันหมู่พันก็เลยเอาปลาให้นะจ้ะนี่ปลา ปลาสดๆเลยพี่น้อง ก็เจ้าให้สี่ตัว <laughs> ก็เจ้าไปตึกมา เดี๋ยวมื้ออื่นสิอัน ต้มยำปลากิน พอดีเลย เมนูมื้ออื่นค่อยได้ปลาได้ปลาไปต้ม นั่นแหละพี่น้องบรรยากาศสองทุ่มครึ่งอยู่เดนมาร์กยังยังยังแจ้งอยู่พี่น้องเบิ่ง นี่จ้ะ เดี๋ยวถ้าซัมเมอร์ค่อยสิมาย่างนี่ร้านนั้น ขายเสื้อผ้ามือสองพี่น้อง ของมีแต่ของดีๆนี่จ้ะแดงๆนี่ นี่เป็นร้าน เที่ยวร้านพี่สั่ง นี่จ้ะ ค่อยหอบพี่น้องค่อยย่าง ไกลอยู่ น่าจะประมาณเกือบยี่สิบนาทีจากบ้านค่อยไปบ้านหมู่นะแต่ว่ามันอากาศมันดีมันไม่ค่อยหนาวนะค่อยก็เลยย่างกลับมา พอดีไปถามกันบ้านก็จะ <laughs> ก็เลยไปย่างเล่นเลย ค่ะกลับก็เลยอัดคลิปวิดีโอให้พี่น้องเบิ่ง นี่จ้ะกระเจ้านอนเมื่อละพี่น้องกระเจ้าเข้าบ้านเมื่อละ ก็ยังย่างอยู่ แม่นไผ่ยังบ่นอนมาทักทายเด้อเด้อ <laughs> แม่นไผ่ยังบ่นอนนะจ๊ะ โอ้ยแบตค่อยก็สิหมดแล้วพี่น้องเอ้ยจักสิอัดฮอดสามนาทีบ่นี่ มันเตือนละ ก็อยากอัดว่าเฮ้ยมันฮอดสามนาทีพี่น้องยังได้เห็นนะนะว่าเออบ้านเขาอยู่ตรงไหน อัดให้เบิ่งเขาอยู่อพาร์ตเมนต์จ้ะบ่ได้อยู่อันบ้านดอก นั่นแหละ โอ้ย กล้องค่อยดำขนาดพี่น้องแบตมันสิหมด ย่างซำนี้ก็หอบพี่น้อง เพราะว่าบ่ค่อยได้ออกกำลังกายอยู่แต่บ้านค่ะบ่ไปเฮ็ดงานก็อยู่บ้าน มันก็เลยหอบ หอบง่าย เนี่ยก็สิฮอดบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย จ้ะ สุดอันสี่แยกนี่ก็ฮอดบ้านละ ผู้ดีมาคนเดียวพี่น้องแฟนเพิ่นไปเฮ็ดงานเพิ่นกลับ วันที่ยี่สิบแปดพู้น หนูอยู่บ้านคนเดียว อยู่เป็นเดือนละ โอ้ยจะเป็นค่าแพงรถก็ได้ ฮักย่านอยู่เด้พี่น้องเอ้ยสองทุ่มก็ยะ ฮักย่านเพราะว่ามันมันกลางมันมันยังบ่มืดก็ยะแต่ว่าย่านเนี่ยพี่น้องเห็นคิดตะเวนอยู่บ่ เห็นอยู่บ่พี่น้องกล้องก็เห็นอยู่บ่นี่น่ะแดงๆอยู่ยังแดงอยู่เลย นั่นแหละจ้ะพี่น้องไปสั่นคลิปนี้ก็ซ้ำนี้เนาะนอนรับฝันดีด้วยจ้ะเดี๋ยวค่อยสิขึ้นบ้านละนี่ห้องละจ้ะนี่ห้องนี้ มันแบตมันสิเตือนค่าขนาดแล้วพี่น้องมันดำขนาดแล้วจ้าสวัสดีจ้านอนรับฝันดีดูแลตัวเองจ้าไปละบ๊ายบาย